โอเคอารมณ์เบ okay, ้งล mm. no, ่ะครับทีนี้7เดือนนี้ฉลบายอกุลา2023นี้ต่อจากนี้ไปဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့လည်းအခုဒီနေ့ကိုကျွန်တော်ဇလတ်မြတ်ဝဲတင်ပြပြေးမှာအခမ်းအခန်း62 63 64 65အခမ်း၄ခန်းပဲရှိပါတယ်ဒီအခမ်း၄ခန်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ ဒီနေ <S <S ့သင်ရမယ့်အခန်းကဆရာအမ်ဆရာအိုင်ဆရာအိုင်မြန်မာလေဆရာအိုင်မေမွန်နောက်ပြီးတော့ဆရာအောလေ့ခန်းပဲဖြစ်ပါတည်ဟုတ်ခဏနေမိုးလဲယွာတော့မယ်เนาะကျွန်တော်အမြန်မြန်လဲတင်ပြလိုက်မယ်ဒီနေ့ဆိုရင်မိုးအရင်ယွာခြင်းတော့ခိုးလဲမိုးဒါအုံးခဏနေမိုးယွာရင်မတင်ဖြည့်တော့မှာဆိုတော့ဟောပီးစာချရအောင်ဒီနေ့လဲ အဘုတ uh, ok e uh, ိ62အခါန်ชาวစနေပဲဖြစ်တည်ဆရာအမ်အမ်အမ်စနမတ်တပ်ဆိုရင်ပါစက်နဲ့ပြပေးရပါမယ်နော်။ပါစက်နဲ့ပြပေးရမယ်။အဲ့ဆိုရင်ဒီမှလည်းဒီဒီဒီနေ့ကဆရာလည်းတူမှာဒုံလုံးပဲရှိတာပေါ့နော်။ဒုံလုံးပဲရှိနေဆရာအာဆိုတော့မရှိတော့ပါဘူး။တူအပိုင်းကပြီးတော့ပါပြီ။ဒီဒီနေ့ကဆရာအမ်အမ်ဆိုရင်တစ်ခုပဲရှိတဲ့နှစ်ခုတော့မပေါင်းပါဘူး။ ขออัมคำโอเนาะขออัมคำขออัมคำไม่เอกคํำขออัมคำไม่ทุกคํำคำค้ำคำชออัมชําชออัมชําไม่เอกชั่มชออัมชําไม่ทุกชัชั่ชั่มชั่มทออัมทำทออัมทำไม่เอกทำทออัมทำไม่ทุคทำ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 นออัมนำนออัมนำไม่เอกนำนออัมนำไม่ทุนนำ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  โย่อมยำโย่อมยำไม่เอกยำโย่อมยำไม่ทุยำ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 คำสุดาสกัลลมันเนาะคำสุดาญาปัญญาชีตอนคำสุดาญาชีพิธีชัมสุดาแักขาแักขาทัมอ่ชัมสุดาชัมสระมือชีวนะชัมสระมือชีวนะทัมสุดาโลกีทัมไม ဒီမှန်တော့ပြောလို့ရပါတယ်တယ်။ဒါမှဲဆိုတာပါကြောင်လဲပါဖြလို့လဲနော်။ထမဆနာထမအာဟာန်ဆိုတာချက်ပြုတ်တယ်ပေါ့နော်။နောက်တစ်ခိုးနမ်းဆိုတာအို၂တော်တီနမ်းဆိုတာရေနော်။နမ်းဆိုတာရေ။ດື່ມນ້ຳဆိုတာရေတောက်တယ်မလား။ຢາມဆိုတာຢາມဆိုတာစိုးတာရေဆိုတာ။ဟောဝင်တယ်ပြည့်ရ်ပေါ့နော်။ပြည့်တယ်ဒီခိုးရှိ။ຢမ်းဆိုတာထခဒတ်ထခထခပြုတ်လို့လဲ อรุโบทีหกสิบสามอาคารชาวเซโตสระไอไม่มาเลยนะดาสระไองอไง่างอยงไม่อีกง่ายงอยงไม่ถูกงไาไงไง่ายงฟอไฟอยไฟฟอยไฟไม่อีกไฟไฟสระไม่อีกอดิมาทัดเลยเนาะฟอยไฟไม่ถูกไฟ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 มอยไม่มอยไมไม่อีกไม่มอยไมไม่ถูกไม่ไม่ไม่ เราอะไรเราอะไรไม่ไรเราอะไรไม่ทัวไรไรไรอะไรวอยไว้วอยไว้ไม่ไววอยไวไม่ถัวไวไวไวๆติมาแล้วไงสระดูจะลงเทศส่วนอาตเปียมชีว่าจะช้าสักโลในปองพิมาตุมาติเกชิบาระทำทำยังไงสะนะเป็นลูกมาแล้วเนาะยังไงสะนะเป็นลูแล้เอาไปแล้วไฟไฟซะนะมีไฟฟ้าซะนะ less มีเนาะအခု my my တိမလည်းသူတို့ပါပဲဒီမှာတလုံးတည်းဆိုရင်အတ္တပဲမရှိအောင်သူများနဲ့တောပေါင်းပြီးမှအတ္တပဲရှိပါတယ်ဥပမာဆိုရင်ဒီမှာတလုံးဒီစကလုံးတလုံးနဲ့ပေါင်းပြီးမှသူမှာအတ္တပဲဖွင့်စုံနိုင်ပါတယ်ဒီမှာธรรมလို့ဒီ my တိနခုပေါင်းလိုက်ရင်ธรรมမိုင်ဘာเจ้าလဲဘာဖြစ်လို့လဲเนาะမိုက်ဆိုတာမဖြစ်ဘူးမရှိဘူးမတော်ဘူးမိုက်ကျင်းဆိုတာမစားဘူး ไมไปสุดามาตัวบูไมเอาสุดามาอยู่บูเนาะไมสุดาไมสุดาติดต่อเนาะติดตาแล้วเนาะไมဒီมา ਲੈ ดูវិញរ៉ៃสุดาតលងចេះមិនရှိបើអរ៉ៃสุดាអរ៉ៃဆိုដាក់បោពីមកជុំអត់ទៅស្គីដែរអរ៉ៃสุดาបាលេរ៉ៃสุดាកសៃគិនเนาะ Y สุดาមានលី Y Y สุดาមិនရှိបើ Y สุดา ไว้สระวงอไว้สะอาทาดีไว้ที่ไหนไปมาทามาเลไว้ใจสดะเสกชาเกษจ๋อบทที่หกสีอาคารชาวทะเลสลายไม่หมวนนะสลายไม่มวนเด็กะสลายไม่มวนลูกขบารเลู่มาเลยอาจารย์เถอาอาจารย์เถ้านเลยแต่มาวนั่นเกมาจูเนะสลายไม่มาเลยสลายไม่มวนที่มาจะที่มาจะเนา้สลายไม่มาเลย ตรูบ่เวชอยชายชอยชายไม่เอกชัยชอยชายไม่ถูกชัยชายช่ายชัยหน่อยในหน่อยในไม่เอกในหน่อยในไม่ถูกในในไนในพรอยไพ่พรอยไพ่ไม่เอกไพ่พรอยไพ่ไม่ถูกไพ่ไพ่ไพ่ไพรออะไรเออจิมาอ้อยใหญ่ยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ยอไอใหญ่ไม่ถูกใหญ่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 รออะไร ราอ,อะไรไม่ไรเราอะไรไม่ทอไรไรไรอะไรตีอาคารตะชวสกลวอเติเไปดรมวนนมิจาวจนหามัทอาโฟเบติมพยาะบะทีมาใช่สดามานะใช่ไหมสดามันละเฮาเยลละนะใช่เนะดาใช้ใช้สดาอะตุมิวดาใช้อะไรป้าอะตุมิวดแะไรใช้กับอะไรป้าปิซินเน ตอมพิวเตรเลยเนาะใช้กินสซดาอะไรตัวอตาหะเนาะตัวอาะใขซอานาะใช้ซดาไค่อาในซดาอเทมาในในใจซิกเทมาในเมืองซดาอมู่วเทมาในประเทศซดาในงานเทมาในงานด้วยเนาะในบ้านสซดากะเองเทมาในห้องสวยอาคารเทมนา ด่มาจะรย์มัชิบาลสภาทีเกี่ยนอดีมาสภาสอาสะพอยภัยปองนสภาสุสรกาช่วยมากนะเอา้าหาจารมัชิบาลอบิเซตยาบทที่หกสิบห้าบทที่หกสิบห้าอาคารชาเซงะสระเอานะสระเอาสรอาสราจึงขอเอาเขา เนาะส่วอย่างฉัรูส่วนวอยาเนาะเขาเขาไปเปล่าปล่เจออะไรตัวไหมขเอาเขาเขาเอาเขาไม่เอกเข้าเขาเอาเขาไม่ทุกเขาเขาเข้าเขางอเอาเงางอเอางอไม่เอกเงางอเอาเงาไม่ทุกเงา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 ชอเอาชาวชอเอาชาวไม่เอกเช่าชอเอาชาวไม่ทุกชาเชาวเช่าชาทอเอาเทาทอเอาเทาไม่เอกไม่เอกเท่าทอเอาเทาไม่ทุกเทา เท่าเท่าเท่าเมาเมาเอาเมาไม่เอกเมามเอาเมาไม่ถูกเมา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 เขาทำเชียวเขาอะไร่เชียวเขาสุดาเขาสุดาโกโกเบโกโกเบียจินะบ้าเขาไม่มีเขาไม่มีสุดาเขาอาเขาสุดาเขาสุดาสกล้วมปรููนะเขาสุดาโกโกเบียร์บ้าเขาไม่มีสุดาจิน่าไม่เชียวเขาไม่มีเงิน အာဒီသက္ကလုံးကဟိုဟာရေးသားရတဲ့သက္ကပြောက်တဲ့ခါမှာအတုံးပြအတုံးပြလိထာရှိတဲ့သက္ကလုံးပဲဖြစ်ပါတယ်။ခေါမိတ်ပိုင်စနာအာငามမတွားဘူးကျွန်တော်မတွားဘူးခေါမမရက်ပိုင်စနာငามမတွားချင်ဘူးပေါ့နော်။ငါဟုဆိုတော့ကအရိပ်ကိုပြောတာပါ။ဒီအောက်ဟာစီးပါ6ဆိုတာငားနာအခမ်းငားတယ်နော်6ဟောင်းဆိုတာအခမ်းငားလေ 6.0นะมนัตไปตอนตอน6.0นะมนัตไป6นี้สุดา10นาที6 6ดาจรเนาะ6ดาจรเนาะ6เท่าเท่าต uh ัวมาสะกล่องสะกล่องแท้ဆိုရင်ရှိပါဘူး600ဆိုတော့က6ကိုထည့်ပြီမှာအတန့်အတိกပဲရှိပါတယ်600ဆိုတော့က6.0 600ဆိုရင်မိခိုရအောင်เนาะ8 8ဆိုတာသူကြီးနာသူကြီးဒါမြတ်တာเนาะ เท่ากับอะไรปาเนตูมีเท่าไหร่ปาเนมะตาเท่าไหร่ทาวဆိုတာรองทาวဆိုပြောင်းလောက်ရင်အรองทาวဆိုတာကတပာဘာလဲဖဏတ်နော်အรองทาวမဟုတ်ရင်လဲทาวဆိုတာချီทาวလဲပြောင်းလို့ရပါတယ်မောင်မောင်ဆိုတာက mood อ่ะညမူနာမော်ရိုးဆိုရင်ကာမူနာမော်ယာဘะဆိုရင် အဲ့မူရေးရမူတော့ဗောနော်မောင်အာမော်လောက်မပီအရဆိုရင်ဒါအဲ့ရဲ့မူတော့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီမှာပြကျွန်တော်ပြဆောင်းတော့ပါပြမနေ့ဖြန်ကျွန်တော်ထိုင်းတင်ကြုံညွတ်အတုံးစောက်အခန်းဆနစ်ကိုညက်ဝဲပြထောမှာဖြစ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီမှာပြဆောင်းတက်လဲပါမယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်